เนาะทุกคนเปิดกล้องมากับผู้เพิ่นเอาอุปกรณ์มาแล้วทุกคนเลยก็คือ
ดีอกดีใจเนาะ
ไม้คือเหล็กเนาะ
เช้านี้ช่างก็ได้เอาอุปกรณ์มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
มาแล้วทุกคนเลย <laughs> บ่าวพามีกับบ่าวซิดเนาะ
อันนี้จะแม่นติ๊กนำของช่าง ล้อบ่ฮู้ว่าช่างไป
สร้างไป
ยืนอยู่ถนนบ่
ไสเนาะ
ลงมือมื้อนี้พี่น้องเพิ่นสิมา
อ่ะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube แม่ในนภา ชาแนล เนาะ
ไปนี่ดินเด็กก็พี่น้องเลยเนาะ
<laughs> บอกคือทรงเงานอนได้ดิทุกคน
ไปกินน้ำอยู่
ไป
ทางนั้นพี่น้อง
ไปมาพี่หรือยังอะ จะไปเข้าไปทางนั้น
ฮะ
แดง
ไปหาน้องแดงบ่
เรียนว่ายันว่าเขาเอานั่นไปพุ่นได้
เอาพี่เอาบ่นมเตะบานนี่เอาไหม
เพิ่นกำลังเอาเครื่องลงเนาะทุกคน
เอามานั่งพี่นั่ง
ได้สร้างแล้วมามื้อนี้เนาะผู้เพิ่นขนอุปกรณ์มาเลย
อ้าวเบิ่งแน่เจ้าเห็นแต่บ่นี่นะ
มีทั้ง อัน
สบายดีน้องแดงพี่ละ
อ่างกอยปูนเพิ่นแล้วก็ผู้
โอ้นั่งลงนั่งลงสิถามนี่เป็นดูเป็น
อุปกรณ์
ดีใจบ่นี่
ยัง
อุปกรณ์ของสร้างว้าเราของเราเข็นพุ่นนะ
คือลายสุดแท้นี่ ตามเป็นสั้นเป็นสั้นคักแท้นี่
<laughs> สบายดีเด้อ
เออเนาะ
โดยอ้อ
ว้าวคือใส่เป็นสั้นสั้นสี
น้องแดงคือแต่งโตวแบบเรียบร้อยแล้วก็อบแท้มื้อนี้หึ
สอง
คือคักแท้สันดอก
เอานมเตะบานมาให้เจ้าได้มื้อนี้
สีแดงเนี่ยบัดสีส้มเป็นสั้นเป็นสั้นลง
อืม
ว้าทุก
อืม
ดึกปาก
แห้งแท้
น้อยๆหนึงก็แห้งดี
เออออกแน่
แม่นบ่าวพามีว่าอยากเห็นหน้างามๆของน้องแดงว่าซั่น อ้าวเอ้าหนุ่มเตะบาน
ยับ ยับไปอีกแน่ยิน
สมเหมือนนมเตะบานนี่
หนุ่มเตะบาน
เมื่อวานนี่คือวันนี้อันว่าจากเพื่อนใช่บ่
ไปทางใดวานเนี่ยหึ
ฮะ
เมื่อป้า
บ่แม่นจัดเนาะมื้อน้องแดงนี้แล้วว่าซั่น
เมื่อบ้านอ้า เฮ้ย ข่อยลืมสังเกตบ่หรือว่าจังใดเนาะมาแต่เก่าคือบ่เห็นน้องแดงอันทาลิปสติก
โอ้แม่นๆๆ
ว่าอยู่คือแบบหน้าตามีสีมีสันขึ้นมื้อนี้
สีหยังก่อสีเขาเอิ้นสีโอรสบ่คือสีหยังคืองามเนาะ อ๋อแฮ่งยิ้มแฮ่งงามบัดนี้ เออลิปสติกกับแข้วขาวๆค่ะ
ได้หยังนางเมื่อบ้านนะ
ได้แต่ติดเขา
มามื้อนี้เป็นสาวแล้วรู้จักแต่งตัวแล้ว
อืม เมื่อยามบ้านชื่อบ่ได้ว่าเมื่ออัน
<laughs>
เมื่อยำยาก
พี่น้อง อืม
บ้านใดเกาะน้องแดง
มันแล้ว
เมื่อกับไผนาง
บ้านหยังเกาะเฮ้ย
โคกแรง
บ้านโคกแล้ง
บ้านโคกแล้ง ไปทางใดน้องแดงไกลบ่
ไปทาง
หลักสามบ่
ไปทางพุ
เอ้ยเว้ยไปทางป่าอ้อย
โอ
หลัดป่าอ้อย
้
อืม
ลัดป่าอ้อยไป
แวะจากถนนนี่แวะอยู่บ้านใดจากถนนใหญ่นี่
บ้าน บ้านนนคุณครูบ้าน แม่นบ้านคุณครูแล้วก็มีทางไปอีก
อ๋อ
พี่น้องบ่สำบายบ่
หมอว่าอยากเมื่อเมื่อเล่น
เออ
ไผพาเจ้าเมือ
ระบ่าว กับละพาย
โอ้ <coughs> ของพ่อไผมาหาก็บ่เห็นเพิ่นเมื่อวานนี่
โอ้เจ้าก็มาบ่
<laughs> ตกใจเบิดว่าน้องแดงไปไสว่าซั่น
น้องนี่อันว่าน้องแดงหายตัวบ่
เพิ่น
คำบ่จะมา
ประมาณ5 โมง
เอ้ามื้อนั้นข้อยบอกว่าให้ติดป้ายไว้บ่ได้ติดบ่เขียนไว้น่ะโอ
อืม
<laughs>
้เพิ่นก็มาท่าเบิดมื้อเลย ป๊าดมื้อนี้นี่อารมณ์ดีเนาะมื้อนี้เนาะยิ้มเป้ยๆอยู่
ทาสีลิปต้อนรับ
<laughs> เฮือนงามบ่
ต้อนรับเรือนงามหรือว่าต้อนรับช่างบ่พู้นน่ะมีผู้ ช่างก็บ่รู้ว่ามีผู้บ่าวหรือบ่หรือว่ามีลูกมีเมียแล้วพู้นเนาะ เพิ่นกำลังสิมาแทก
สร้างโอ้สร้างน้อยๆคุณก็เป็นสร้างบ่นะสบายดีเด้อเนาะ
ได้มาทางนี้ได้เด้อ
สมว่าลูกช่างเนาะน้อยๆก็เป็นช่าง
สบายดีเด้อ โอ้
เออ
เนาะสมว่าลูกสร้างนี่ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
พริกขี้หนูเนาะน้อยๆก็เผ็ด
เพิ่นกำลังสิขุดหลุ
เพิ่น
มเสาเนาะ
เอิ้นว่าหยังเคิงเรือนบ่
โอ้เพิ่นเคิงเนาะมื้อนี้เนาะแม่นอยู่แม่น
เคิงก่อนเนาะ
เพิ่นก็พูดบ่
แม่นจ้ะ
แม่นต้องเคิงก่อน
แม่น เพิ่นกำลังสิเคิงเรือนน้องแดงทุกคนเอ้ย
น้อยเป็นหมดได้ฮะ
โอ
อ๋อ
้
ขับรถสล็อกสเล้งแก้ไป
มี
สมว่าลูกช่างเนาะน้อยๆก็เป็น
มีผู้โสดอยู่บ่สร้างกะ
คือลูกแซงไหม
ตอนแม่ผู้สาวถามนะมีผู้โสดอยู่บ่สร้างเพิ่นว่า
ลูกก้อยลูกแซงลูก
เพิ่นเฮาบ่ตอบทุกคนนะ <laughs> สงสัยอันบ่มีคนโสดเนาะ
ลูกช่างใครได้ลูก
แต่ผู้น้อยๆนั่นก็ยังได้เมียแล้วนี่ ยังมาเฮ็ดนำพ่อนี่
เอ้า
โอ้เจ้าน่ะเป็นหัวหน้าช่างบ่
เป็นจั่งใดน้องแดงหันมาบัดนี้บัด <laughs>
อ้าว
ยังอัน
เขินช่างบ่
ว่าว่าสร้างมีเมียมีเพิ่นมีเมียอะไรได้
อันเกินสร้างบ่ นี่
โอ้ย
ดำแดงเอ้ย
ได้เฮือนได้ซ่านแล้วล่ะไปได้ผู้บ่าวได้เฮือนน่ะเนาะ
เอ้าแม่เพิ่นเว้านะ
เอาบ่แหละ
ในเรือนในชาติก็ได้ผู้บ่าวได้บัดนี้นะวะ
นี่แหละได้ย้อนเนาะ
ยิ้มเป้ยๆแล้วบัดนี้ช่างมาอยู่เรือนบ่เหงา
อยาก
คนผู้เดียวบัดอยู่เฮือนสองหลังหลังนี้ก็แม่นหลังนั้นก็แม่นแม่นควบเพิ่นนั่นแหละมีแต่เพิ่นสิเอาผัวได้บัดนี้
มาดูแลช่วยบ่
อืม
อืม
คุณนายแดงเด้นี่ เอาลงหมวกนะ
ดินฮอดไสนาง
เออ
ฮอดพ้นบ่ดินนี่
เพิ่นให้เพิ่นถามไหมนะ
ฮอดอะไรดินหน้าดินที่เจ้า
ดินนาเจ้าน่ะไหม
บอกเพิ่นนะแม่นางฮู้อยู่บ่ฮอดไสดินนาเจ้า
แค่นั้นบ่ฮู้เบิ่งเพิ่น
<laughs> บ่ฮู้
อ่า
ขนาดมาทุกมื้อแล้วยังบ่รู้บ่จื่อ
ตึงตึงเดียว
กินข้าวกับหยังน้องแดงมื้อนี้
บ่ได้กินข้าวแต่เช้า
นะเป็นหยังนะ
บ่อยาก
อ้าวเป็นจั่งใด
อืม
ตื่นเต้นดีใจแฮง บ่อยากฮอดข้าวฮอดน้ำเนาะ เบิ่งน้องแดงเป็นหยังเนี่ยนี่นะ
บ่ฮู้
นี่ๆๆเป็นบาดบ่หรืออิหยังจับ ได้ขี้แมงวันบ่ อ๋อ คิดว่าเป็นอิหยังวะคือดำกุดโปดอยู่
ให้ตู้ชิดเพิ่นว่าผู้ใหญ่ถอนตัวบ่แล้วก็เพิ่นยังอยู่เนาะ เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้น้องแดงคือเก่า ดีใจแฮงบ่น้องแดง อา
ใกล้แล้วเนาะใกล้สิได้บ้านใหม่แล้ว กำลังเริ่มต้นมื้อนี้ <laughs>
เป็นจั่งใดฝนฟ้าดีบ่ทางบ้านนะบ้านโคกแล้งนะ สมชื่อบ่ ไปเด้เออ แล้วไผเจ้าเพิ่นมาแต่หาเห็ดบ่
ทางน้าบ่าว น้องแดงกับ น้าไผ่เพิ่นก็มาแล้วเนาะทุกคน
บ่ฮู้จัก <laughs>
มาแต่หาเห็ดบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
มีไผแน่พี่น้องยังอยู่บ้านอัน บ้านพ่อเจ้าน่ะ
ก็ยังหลายอยู่
หึ
ก็ยังหลายอยู่
อืม มาเยี่ยมญาติพี่น้อง <laughs> ทางพ่อเพิ่นทุกคนในมื้อวานนี้
<laughs> คือสิอายมื้อนี้ฮะเป็นแนวใดก็ คืออายสาวหลายแท้
ยิ้มอย่างเดียวมื้อนี้เนาะ
โดยเราทาลิปสติกงามก็ยิ้มแหล้วเนาะ
เอองามเด้อสีสติกันเนาะคันน่าเบื่อนี่ข้อยจะขอซื้อนำเลาเด้อนี่
ไผซื้อให้นาง บ่นาง
ผู้ใหญ่ฝากมาให้
ผู้ใหญ่ฝากมา แต่โดนบ่
อืม
เราคือหากเห็นทาหั้นน่ะเอื้อยเด้แต่ก่อนคือบ่
ทาแต่เฮิงแล้วมันก็อยากเบิดแล้ว
โอ้แสดงว่าเรา บ่ได้สังเกต
บ่มาแต่ละมื้อน้องเพิ่นบ่ได้ทาลิปเนาะ
โอ้
ทา ทาสีแดง
โอ
สีงามเนาะสีเนาะ
้ <laughs>
โอ้มีจักสีนาง
สีเดียว
อืมงามๆๆสีนี่ เข้ากับสีผิวเลยเดะ
แม่น
น้องแดงเรางามอยู่แล้วเรารอยยิ้มเรางามแต่เก่าทาลิปเข้าไปก็ห่วย เป็นเว็นเลยเนาะน้องแดง
<laughs>
สิกินเบิดสองกล่องเลยบ่นมนี่
บ่รู้
กินให้อิ่มโลดอะ
บ่แม่นอิ่มแล้วบ่สั่นขนแหละ
เป็นจั่งใดนี่คือบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวแท้อะ
อ้อ
หรือว่าเห็นมะขามแล้วอยากกินมะขามบ่เนาะทุกคน เอามะขามมาอ้างเพิ่น ซื้อมะขามมากิน น้องแดง ก่อนสิเฮ็ด ปลูกเรือนปลูกซานนี่ทางน้องแดงก็ได้บอก น้าบ่าวเจ้าหรือว่าพี่น้องเจ้าครอบให้แล้วบ่
มื้ออื่น
ให้ไผครอบ
เราครอบเองก็ได้ให้ระบ่าวก็ได้
อ๋อ โดยก็แม่นอยู่เนาะน้องแดงครอบเองก็ได้แต่ว่า สมมุติว่า แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนี่เนาะน้าบ่าวเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะ
เพิ่นรู้กว่าเราเนาะ
บาง บางเทื่อย่านน้องแดงนี่เอิ้นบ่ถูกแบบเว้าบ่ถูกก็
ย้านเราว่า
แต่จริงมันน่าสิแม่นมื้อนี้เด้
บ่คัก
แม่น
ย้ายธรณีเนาะ แม่นบ่ บ้านเฮานี่ต้องมื้อใดเพิ่นย้ายซะ
อันนี้เพิ่นแบบว่าบางเทื่อเพิ่นยังบ่ขุดเด้เพิ่นแค่มาเคิงไว้
บ่คันสมมุติว่าย้ายธรณีก็ยกเสาก่อน
อืม
อันย้ายก่อนสิยกเสาบ่ย้ายธรณี
จักแหล้วเห็นเพิ่นว่าสิเห็นว่าขุดขุมขุดหยังแล้วมาย้ายธรณีออก
เรื่องนี้ข้อยก็บ่รู้ปานใด
นะ นี่คือบ่เห็นมาย้ายมาหยังซะเนาะ
แม่น อันเด้บ่าวชิดเพิ่นบอกให้น้าบ่าวเพิ่นครอบเลย
เออ
อืม
เพิ่นแล้วก็มาครอบให้เนาะ
เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้อยู่เด้เนาะอยู่แต่น้องแดง
เพราะว่าบางเทื่อน้องแดงไปเอิ้นมีแต่ว่าพ่อแม่เอ้ยห่วยมันก็บางเทื่อ
ยายสิว่าพ่อแม่เอ้ยให้สิปลูกเรือนปลูกซานเด้อก็สิว่าซี้แหละ
เออ
เอิ้นบ่ถูกข้อก็
คันน้องแดงคันน้องแดงครอบน้องแดงสิว่าแนวใดน้องแดง
ย้านแบบว่ามันบ่แล้วเด้
หึ
ห่า
ฮ้าน <chuckles>
ทางที่ดีแม่นน้าบ่าวเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นบอก เพิ่นครอบธรณีย้ายธรณี
เจ้ามาบัด เพิ่นขุดอันน่ะขุมบ่ได้อะเนาะขุดลงไปยังแน่นติ๊งๆเด้อค่ะ บ่ครอบบ่บอกว่าอ้าวแม่นี่ได้บ้านข้อยนี่ถ้าว่าบ่ครอบบ่หยังนี่ ไปลงบ่เรียนแท้
บ่เชื่อก็คือเชื่อเนาะบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่
ๆเออ นักปราชญ์อาจารย์เพิ่นบ่มาย้ายเอ้า
อุ๊ย
มีหยังอีก
<laughs>
เกิดหยังขึ้นพี่น้องเอ้ยบัดนี้
บัดนี้ เห็นผู้บ่าวสร้างย่างเอาตะปูบัด
เกิน
สมัครบัดนี้ปาดออก
เนาะโอ้ยเนาะ
<chuckles>
น้องแดงแม่นดีบ่จะอายผู้บ่าวบ่
ต่อไปน้องแดงยังสิยิ้มเบิดมื้อแล้วเพราะว่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นต้องกินข้าวอยู่นี่เนาะ
บ่
อืม
เลี้ยงข้าวเพิ่นบ่นี่หรือเพิ่นถือมาเอง
ว่าซำน้อยซำเนาะ
โอ้ย
น้องแดงก็ต้องได้นึ่งข้าวแล้วบัดนี้
น้องแดง น้องแดงบ่รู้หยังเลย <chuckles>
เอ้าหันหน้าพี่เฮ็ดคือซังก็แต่หันข้างใส่ปานปิ้งปลานี่
ถามนะกลัวซังบ่ซะ บ่น้องแดง เออ
บ่ซังแต่ว่าเราสายตาเราเฮ็ดดับปึ้งใส่ซื่อๆ
เฮ็ดฉันบ่ฉันโอ้ยป้าลุงเห็นบัดสิว่านั่นนะฮะ
เอานั่งดีๆนั่งดี FC เพิ่นบ่งามแน่
บิดปากบิดคางใส่ไผสิเฮ็ด
FC เบิ่งอยู่เด้น้องแดงเอ้ย <chuckles>
แม่น
ปากเบี้ยวหั่น
FC เพิ่นฮักเจ้าเพิ่นเบิ่งเจ้าอยู่ได้เฮ็ดดีๆเด้อ ใหญ่แน่เด้บ่แม่นเด็กน้อยห่านยังควักขี้หูใส่อีกบัดนี้ เวลาว่างอาบน้ำอาบในจั่งทำความสะอาดหูก็ เจ้าหนาวบ่หรือจั่งใด หรือว่าอากาศน้องแดงร้อนๆหนาวๆบ่เป็นแบบลุกลี้ลุกลนเนาะ หรือว่า
<chuckles> อาจจะเกิดจากเพิ่นตื่นเต้นเนาะพี่น้อง
มื้อนี้นี่ หรือว่ามื้อนี้นี่เนาะ
ดีใจอยู่จั่งใดก็บ่คัก
ผิดปกติจากมื้อที่ผ่านมาเนาะเพราะว่ามื้อนี้นี่เป็นแบบจักจั่งใดเดี๋ยวก็ดึงหมวกออกเดี๋ยวก็ดึงเสื้อสวมหัวหรือว่าเป็นเพราะว่าเพิ่นมาปลุกเรือนบ่เนาะ
ผู้เพิ่นบ่บอกบ่บอก <laughs> น้องแดง
แม่นหรือว่าเป็นที่เพิ่นมาเคิงที่แล้วเพิ่นบ่ครอบบ่
เออ
อืม
พอมีบอกว่าเอาหมวกออกบ่เอาหมวกตัวนั้นออกบ่เอาหมวกนี้ใส่อีก นี่คือเต่าบัดนี้
เอ๊ะจั่งใดเนาะน้าบ่าวก็หากะมายังบ่ทันครอบเพิ่น
น่าจากน้อยอยู่แล้วติ
อืม
จนสิบ่เหลือหยังเลยบ่
น้องแดงเอ้ยเนาะ
ออกอีกแล้ว
ดีใจบ่สิได้เรือนได้ซานนี่
<laughs>
ก็หลังจากที่ว่าผ่านเรื่องที่ว่าบ่ดีมาเนาะเกือบพู้นแหละเนาะ
เกือบแม่นบ่ได้เนาะ
แม่นเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ แบบว่าแบบมันมีปัญหาหลายอย่างเนาะเพื่อสิผ่าน
รู้สึกว่ามันมีอุปสรรคหลายเนาะในการแบบสิเฮ็ดเรือน
แม่นอุปสรรคหลายเหลือเกิน
น้องแดงนี่เพิ่นว่ามื้อนั้นว่าบุญมีแต่กรรมบังมีบุญในเด้บัดนี้
ตัดเอาบ่กรรมจังมีบุญบัดนี้กรรมตัดออกแล้ว
ตัดอยู่ใช่นะ
ตัดอยู่ไสน่ะ
บ่
เอ้าตามตอบเทื่อนึกว่ามีแต่บ่รู้นี่
<laughs> คำตอบที่ได้บ่รู้
อืมได้ติ๊บข้าวแล้วบัดนี้ไปใส่บาตรบ่บัดนี้ได้จักติ๊บฮะ
ไม่หลายนี่
ได้สี่ค่ะ
ได้
อ่า
บ่แม่นประมาณ3-4 ปีนี่แหละ
อ๋อประมาณ3-4ติ๊บอืม
เจ้าล้างทำความสะอาดแล้วจ้ะข้อยเอามาให้นะ
ยัง
หึ
ยัง
ล้างทำความสะอาดก่อนเด้อจึงเอาข้าวใส่
จังไดอันที่ข้าวไหม้บ่เพิ่นให้นะจังไดผู้เพิ่นชานบัดเพิ่นสิ
น้องแดงว่าอยากกินมะข้อมื้อน่ะเนาะ <coughs> บ่พ้อบ่ได้ออกไปนอกบ่ได้ซื้อมาฝาก
ก็เลยเอาแต่บักขามมาให้เพราะแบบว่าให้เราได้กินแบบชื่นปากเนาะน้องแดง
เจ้าว่าเราตื่นแต่เช้าแล้วง่วงนอนบ่ตื่นจักโมงมื้อเช้านี่
ประมาณ6 โมง
อ้าผู้สาวเพิ่นตื่น6 โมง6 โมงเดี๋ยวนี้มันก็อยาก
ก็เช้าอยู่เด้ 6 โมงค่ะ
บ่เดี๋ยวนี้มันอยากสวยได้6 โมง
สวยเดะ เพราะว่าช่วงนี้5 โมงนี่เริ่มสว่างแล้วบ่คือช่วงยามหนาวยามหนาวนี่ตะเว็นขึ้นช้า
ยังบ่ทันได้ดำนาเนาะน้องแดง
นอนคนเดียวส่ำสิตื่นเนาะตื่นจักโมงจักโมงก็
เมียปลุกเฮา
ไผ
เมียปลุก
แมวปลุก
แม่ก็ปลุกเป็น
อืมฮึ
มันก็ปลุกเลย
มันเฮ็ดจั่งใดแมวน่ะ
ปลุกแนวใดน้องแดงเฮ็ดแนวใด
มันร้องแมวแมวแมวเฮาสิฮู้เฮาก็เอาออก
อ๋อ สาเหตุที่มันร้องบางเทื่อมันก็หิวข้าว
นอนต่อ
เราย้านนั่นเจ้าบ่รู้เมื่อนึ่งข้าวเนาะ
มันก็ถึงเวลามันก็อยากเข้าห้องน้ำห้องในเนาะแมวก็มันคือเจ้าคันว่ามีไก่มาตอนเช้ามันคันเนาะ
ได้ไกลแล้วก็มี
มีก็ไก่แม่เด้ไก่น้องแดง
แต่ปลุกก็มีเหรอ
มันคันบ่แหละ
มีบ่ คันอยู่บ่ไก่เจ้าน่ะ
อืม
พู้ทางนั้นเพิ่นตอกหลักสิเคิงเลยพี่น้องเอ้ย
เทิงเรือนเนาะอันนี้เอิ้นว่าเทิงเรือนเนาะทุกคนเนาะ
ปกติแต่เพิ่นย้ายอันธรณี
สบายดีเด้อบ่าวพามีสบายดีสร้างเพิ่น
มื้อนี้เบยเลยก็ โอ้ย
เบียร์
โอ้ส่ำเรือนน้องไอเดีย
แม่
แต่เอาทรงนั้นบ่หรือว่าจั่งใด
แม่
ทรงเรือนไอเดียเลยอา
นี่ก็สิแม่นเฮ็ดไว้เฮ็ดครัว
คือแบบ ออกแบบนี่ผู้ใหญ่เพิ่นบ่หรือว่าทางน้องแดงอยากได้
ข่อยนี่แหละ
อ๋อ
ข่อยผู้ใหญ่เพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นแบบใดก็
แต่เจ้าก็เลยเอาแบบเพื่อน้องไอเดีย
แม่น
มื้อนี้นี่สิได้ขุดขุมบ่หรือว่าแค่ขึงไว้ซื่อ
มื้อนี้สิได้ ขุดคุ้ม ถึงไว้
ๆเพิ่นขุดขุมก่อนบ่จังย้ายธรณีหรือว่าย้ายแล้วจังขุดอันนี้
มื้ออื่นมื้อตั้ง
อ๋อมื้ออื่นน่ะจังสิได้ย้าย
แม่น
อ๋อเฮาก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดแต่เพิ่นเฮ็ดแต่บ่ฮู้ว่าเอาขั้นตอนใดก่อน
เอาผักได้ตู้บอยเอ้ยสบายดีเด้อ
แล้วยังใส่
ยังใส่ลายสั้นมาเลยเนาะ
เดี๋ยวมันมาเห็น
โอ้ทุกคนเนี่ยผู้ น้อยๆนั่นก็เป็นเวียกเด้อค่ะ
พี่น้องเอ้ย
ยานเฮา
ลูกสร้างน้อยก็เป็นสร้างเนาะ
นี่
<laughs>
แบบว่าเหมาแล้วบ่ทุกอย่างบ่หรือว่าจ้างเป็นขั้นตอน
เมา
เหมาบ่เลย
ตั้งเสาก็แอลเทคา
น้อยก็เป็น
จับสายวัดเนาะ สายน้ำ
ถ้าหนูจะออกจากผมจะก็หลีไปก่อน เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งใกล้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย หุ่นแดงหุ่น
จักจะใส่สองชั้นสามชั้นมื้อนี้นี่มีอาการแปลกๆนะมื้อนี้
ป้าก็โทรศัพท์นะ
สบายดีเด้อสร้างเนาะ
น้อยพุ่นเนาะ
ไว้ที่ตอนแดดเนาะ
โดย
กินเลย
ประมาณจำเพื่อนน้องไอเดียพี่น้องเอ้ย
เพิ่นแทกสายน้ำนี่เพิ่นเบิ่งจังได้นี่นะ
โดยให้มันเที่ยง
อ๋อ นั่นแหละเบิ่งจากน้ำบ่
แม่น
โอ้ ทุกคนเด้ สร้างน้อยพุ่นน่ะ หูจักวัดจักแทกเด้หูจักขีดพุ่นน่ะสบายดีเด้อน้องล่ะ
สวัสดี
<laughs> ไปน้ำพอตลอดบ่นี่
มันเต็มเลย
เพิ่นอันอาศัยสายน้ำวัดเนาะทุกคน
มาก็ เป็นดินบล็อก มันสุดเป็นดินบล็อก
ไปแล้วบัดนี้พอ ไปทุกคนเข้าโฮมฮ้อนแดดนะ ก็สิประมาณนี้นะเฮ้ย <laughs> ลงเว้าเนาะเฮ้ยแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย พอดีเลยเนาะน้องแดงเพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นเฮ็ดพอดีแต่อ้อยอยู่นั่นนี่ จะบ่
ไปวัดได้ทัน
โดยเนาะทุกคน มามื้อนี้ก็ยินดีกับน้องแดงเพิ่นทุกคนเลย ได้เฮือนแล้ว บัดนี้เพิ่นกำลังเคิงเนาะ <laughs> เกือบสิแม่นบ่ได้ มาเจาะเบิ่งเนาะ คือว่าเห็นอันในคลิปคือว่ายกเลิก <coughs> ผู้ใหญ่ยกเลิกว่าซั่น บ่แม่นเนาะ ที่จริงแล้วเบิ่งคลิปแล้วแม่นว่าอันช่างบ่ว่างว่าซั่น ฮอดยามไร่ยามนาแหละ โดยเนาะ โอเค ทุกคนเลย ก็ดีใจนำน้องแดงเพิ่นนั่นแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อน ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ แม่ในนภาขอกล่าวคำว่า สบายดี